Hallo zusammen เรียนภาษาเยอรมันกันค่ะ โจทย์ข้อนี้เราจะมาเรียนการใช้ welcher กับ dieser ที่แปลว่าอันนี้หรืออันไหน ข้อนี้จะเป็นในรูปของ Nominativ ก่อนนะคะ วิธีการก็ง่ายมากค่ะให้สังเกตเพศของคำนามชายก็ใช้
เพศ
welcher dieser ที่ลงท้ายด้วย
ที่
er ค่ะ ส่วนเพศกลางจะใช้ welches dieses ที่ลงท้ายด้วย as ส่วนเพศหญิงกับพหูพจน์จะใช้
ส่วน
welche กับ dieser ที่ลงท้ายด้วย a มาดูข้อแรกเขาบอกว่า welcher Kollege Kollege เป็นเพศชายนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ dieser ข้อ C ค่ะ ต่อมา welche Tür Tür เป็นเพศหญิงนะคะ แปลว่าประตูเลือกตอบข้อ
ฉะนั้น
A หรือ B ก็ได้ค่ะ dieser ต่อไป welches Buch Buch เป็นเพศกลาง เพราะฉะนั้นใช้ dieses ข้อ D ค่ะ ส่วนข้อสุดท้าย welche Socken Socken อันนี้แปลว่าถุงเท้าเป็นพหูพจน์นะคะ เพราะฉะนั้นเลือกใช้ dieser ที่แปลว่าอันนี้ข้อ B ค่ะ ทางลัดอีกทางหนึ่งถ้าเกิดไม่อยากดูคำนามนะคะ สังเกตที่ welche ก็ได้ลงท้ายด้วยอะไรนะคะ
ว่าลง
เพราะมันจะดูคร่าวๆได้ว่าเป็นคำเพศชาย เพศกลางหรือพหูพจน์หรือเพศหญิงสนใจเรียนภาษาเยอรมันหรือว่าหนังสือสรุปแกรมมาก็แอดไลน์มาได้เลยค่ะ
ใคร
มีให้ทดลองเรียนฟรีทดลองอ่านฟรีด้วยนะ